สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ นะคะ อยู่กับแม่หมอพีเพียวในการทำนายไพ่นะคะ Oracle ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งติดตามช่อง วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ ให้แม่หมอด้วยนะคะ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถทักช่องแชท inbox มาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจเป็นชื่อเดียวกัน วีด้า ทารอท ไนน์ ไนน์ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่หัวข้อการทำนายดวงความรักนะคะ ประจำเดือนธันวาคม ของชาวลัคนาราศีพิจิกกันเลยนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวแม่หมอจะขอเริ่มจากหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยเป็นลัคนาที่ถูกอิทธิพลของดาวพระราหู ที่เล็งลัคนาของชาวพิจิกมาตั้งแต่กันยายน หกสาม นะคะ จนถึง สามสิบ มีนาคม หกห้า ทำให้ลัคนาราศีพิจิกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก บางคนโสดก็อาจจะมีแฟนนะคะ บางคนมีแฟนก็อาจจะมีในเรื่องของการนอกใจกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ อิทธิพลของพระราหูที่เล็งรักเนี่ย แม้จะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ แต่ก็แฝงความเป็นพินทุบาทในดวงด้วยนะคะ ทำให้ความรักนั้นอาจจะหน้ามืดตามัว หรือว่าอาจจะเห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวความรักยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะสำหรับชาวพิจิกในช่วงเดือนธันวาคม อิทธิพลของดาวพระศุกร์ดาวปัตตนิคือคู่ครองคนรักของคุณจะไปสถิตในเรือนกระดุมพระ คือเรื่องของการเงินนะคะ จะไปสถิตในเรือน กระดุมพระนะคะ ในเรื่องของการเงินแต่ร่วมกับดาวพระเสาร์ด้วยนะคะ จึงทำให้ ลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการได้กลับไปพูดคุยกลับไปสานสัมพันธ์กับคนรักเก่าคนเก่าๆ หรือระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางร่วมกัน การติดต่อสื่อสารนะคะ พูดคุยกันกับแฟนหรือคนรักไม่ค่อยจะเข้าใจกันสักเท่าไหร่ และนะคะ สหัสชายังหมายถึงเรื่องของเพื่อนด้วย ระมัดระวังการผิดใจ ทะเลาะขัดแย้งกับคนรัก เพราะเรื่องของเพื่อนสังคม หรือ connection คนในครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ ขอดูพลังงานหน้าไพ่หน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น Hanged Man เลยนะคะ มันจะมีเรื่องของความรักเก่าๆ ความทุกข์ระทมเก่าๆ คนเก่าๆ วนลูปกลับมาในความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ แต่เขาเนี่ยไม่ได้จริงจังอะไรกับคุณหรอกนะคะ จะมาในลักษณะของพลังงานของการมาพูดคุย ทักกลับมานะคะ มาชวนคุณไปกินข้าว มาชวนคุณไปเที่ยวนะคะ เป็นความสัมพันธ์เหมือนกับ ตัวเขาเองก็มีความทุกข์ร้อนในจิตใจมา หรือไม่ได้มีความสุขกับความรักมานะคะ มันเหมือนกับมันมีการจองจำเกี่ยวกับรักเก่า หรือมีเจ้ากรรมนายเวรเกี่ยวกับเรื่องของความรักเกิดขึ้นนะคะ มีการสารภาพบาปหมายถึงคนรักเก่าของคุณอาจจะกลับมาเพื่อชวนคุณเนี่ย ไปปรึกษาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณนะคะ หรือชวนคุณไปทำบุญทำทาน หรือมีการติดต่อมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบุญ การกุศล การขอคำปรึกษานะคะ อะไรประมาณนี้ ส่วนความรักหรือความสัมพันธ์ที่มีอยู่นะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม คนรักของคุณก็ยังดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับของขวัญนะคะ ของขวัญของกำนัลหรือได้รับเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างจากแฟนหรือคนรักของคุณด้วยนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคม มีโมเมนต์สวีทหวานแหววกันมีโอกาสที่จะได้เดินทางกลับต่างจังหวัด หรือมีโอกาสที่จะได้เดินทางพักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยวนะคะ ร่วมกับแฟนหรือคนรักของคุณในปัจจุบันด้วย แต่ปัญหาของชาวพิจิกเองเนี่ยคือปัญหารักคลุมเครือหรือการต้องวนลูปกลับไปพบเจอคนเก่าๆนะคะ มันเป็นลักษณะเหมือนแฮงแมนคือเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรจะตัดก็ตัดไม่ขาดนะคะ ยังต้องมีการพูดคุย ยังต้องมีการสานสัมพันธ์กันอยู่นะคะ เกิดขึ้นทำให้ มีสภาวะหรืออาจจะมีในเรื่องของการลังเลใจได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ส่วนความรักของคุณเนี่ยในเดือนนี้แม่หมอก็มองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังโรแมนติกอยู่นะคะ แฟนของคุณก็ยังรัก ยังดูแลเอาใจใส่คุณเป็นอย่างดี มีโอกาสได้ไปอ่าสวีท มีโอกาสได้ไปดินเนอร์ ไปกินข้าวสถานที่หรูหรา หรือมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจร่วมกันนะคะ และแฟนหรือคนรักของคุณเนี่ยเขาก็มีความโดดเด่นหรือช่วยเหลือคุณในเรื่องของหน้าที่การงานด้วย บางคนอาจจะ support ซึ่งกันและกันในเรื่องของการงาน การเงิน การยกระดับฐานะความเป็นอยู่นะคะ แต่ในเดือนพฤศจิกายนในเดือนธันวาคมเนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ บางทีอาจจะเป็นคนเก่าๆและ เป็นคนใหม่ๆด้วยนะคะ เข้ามาไพ่มันขึ้นผู้หญิงซ้อนกันนะคะ สองคนสามคนนะคะ จะมีเนี่ยคนหนึ่งจะเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่มีความเป็นแม่นะคะ ดูแลเอาใจใส่ เป็นผู้หญิงที่มีความภูมิฐาน มีเงิน มีฐานะ มีความนิ่งในตัวเองนะคะ แต่อีกคนนึงนั้นจะเป็น ผู้หญิงลักษณะเหมือนติดๆหน่อย อารมณ์ศิลปินสูง มีความน่าลึกลับน่าค้นหานะคะ แม่หมอมองว่าพลังงานของชาวพิจิกในเดือนเนี้ยคุณเองยังไม่รู้สึกพอใจกับคนรักของคุณในปัจจุบันถึงแม้ว่าเขาจะดีกับคุณขนาดไหนก็ตามนะคะ แต่คุณก็ยังโหยหา หรือคุณยังมองหาใครสักคนมาเติมเต็มความสัมพันธ์ของคุณอยู่ ซึ่งถามว่ามีเข้ามาไหม มีเข้ามา มีผู้หญิง หรือมีคนหลากหลายประเภทเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้เลือกกันนะคะ ให้เลือกให้ดีๆนะ มันจะมีคนมีฐานะ มีการศึกษา หน้าตาดี มีชาติตระกูล คือแบบมีแต่คนดีๆนะคะ เข้ามาให้คุณเลือก ถึงแม้ว่าคุณเองจะมีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วเนี่ย ก็จะ ยังมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอยู่เรื่อยๆ ไพ่สิบเหรียญขึ้นมา บ่งบอกถึงสถานะการเงินที่ค่อนข้างดี แสดงว่าคนรักของคุณในเดือนนี้การเงินค่อนข้างจะไหลมาเทมาเลยทีเดียว และมาส่งเสริมดวงการเงินของคุณด้วยนะคะ หรือคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนั้นค่อนข้างจะเป็นคนที่มีฐานะชาติตระกูลดี การศึกษาดี มีระดับหน้าที่การงานดี เข้ามาช่วยส่งเสริมหรือ support สนับสนุนคุณในเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ แต่ระมัดระวังระมัดระวังในเรื่องของความโลเล ความหล่อแหละ หรือความใจอ่อนของคุณสักนิดนึง เพราะมันอาจจะหลงไหลเคลิบเคลิ้มไปกับใครได้ง่ายสักนิดนึงนะคะ ด้วยอิทธิพลของพระราหูที่ยังทับลัคนาอยู่ ก็อาจจะดึงดูดคนอื่นเข้ามาหรือชาวพิจิกเองยังอยากพูดอยากคุยอยากเรียนรู้ใครใหม่ๆอยู่นะคะ ตรงจุดนี้อาจจะสลับกันได้นะคะ เป็นได้ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวแฟนคุณด้วยนะ ดูสิ มีโมเมนต์โรแมนติก มีคนมาจีบ หรือเราเองไปขายขนมจีบใครนะคะ มันยังอยากที่จะเรียนรู้ใครใหม่ๆอยู่นะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ แต่พลังการเงินของคุณนั้นดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ยิ่งคนที่เข้ามามากมายสักเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งอิทธิพลของดาวคู่เนี่ยไปอยู่ในเรือนกดุมภะด้วยเนี่ย ยิ่งส่งเสริมให้เรื่องของฐานะการเงินดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ หรือคนที่เข้ามานั้นจะเป็นคนที่มีหัวธุรกิจมีหัวการค้าจะมา support สนับสนุนคุณในเรื่องของการเงิน ธุรกิจการค้านะคะ หรือแฟนของคนรักของคุณช่วยเหลือสนับสนุนคุณในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ support การช่วยเหลือกันแต่ระมัดระวังเรื่องของการหน้ามืดตามัวรักใครก็รักจนหลงหรือการยังไม่รู้จักการหยุดหรือการคุณยังอยากหาแสวงหาสิ่งใหม่ๆให้ตัวคุณอยู่ หรือยังอยากเรียนรู้ใครไปเรื่อยๆนะคะ ตรงจุดนี้ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นค่อนข้างจะมีความซับซ้อนและยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังโสดอยู่นะคะ ในเดือนธันวาคม ชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังโสดอยู่นะคะ ในเดือนธันวาคมของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกที่ยังโสดอยู่ คุณยังโหยหานะคะ กับรักครั้งเก่าก่อนอยู่ คุณยังไม่ลืมความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆ และยังมีในเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้าในความสัมพันธ์ของคุณเกิดขึ้นอยู่นะคะ มันเป็นเดือนแห่งการที่คุณจะต้องตัดใจหรือเลือกตัดใครบางคนในชีวิตทิ้งไปนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นเดือนที่คุณยังไม่ได้เหมาะกับการมีใครสักคนนะคะ มันเหมือนมันมีบาดแผลในความสัมพันธ์ของคุณอยู่ มีในเรื่องของอดีตรักของคุณอยู่ ถึงแม้ว่าคุณยังต้องมีความเกี่ยวพันกันในเรื่องของการเงิน หรือการงานหรือการต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะผ่อนรถร่วมกันผ่อนบ้านร่วมกันอยู่นะคะ แต่ความสัมพันธ์ในสถานะของคนรักนั้นมันจบสิ้นลงแล้ว มันมีรอยร้าวนะคะ มันมีความบาดเจ็บหรือมีรอยแผลในความรู้สึกของคุณ เป็นเดือนแห่งแห่งการที่คุณจะต้องมีสติปัญญา หรือเป็นเดือนแห่งการที่จะต้องตัดสินใจหรือตัดใครบางคนทิ้งไปนะคะ ความรักไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ และไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน มันเหมือนกับหนึ่งไม้เท้าขึ้นมา มันจะไม่หวนกลับไปหาความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆแล้ว มันถึงจุดจบที่คุณจะต้องตัดสินใจที่จะ move on หรือเดินออกมาจากรักครั้งเก่าๆที่มันทำให้คุณ เจ็บปวดหัวใจ หรือบางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ของรักซ้อนซ่อนเร้นความสัมพันธ์ของคน มากกว่าหนึ่งคน ความสัมพันธ์ของการที่ต้องตกเป็นกิ๊ก เป็นมือที่สามนะคะ เราต้องออกมาจากความสัมพันธ์นี้และเริ่มต้นใหม่หนึ่งไม้เท้าหมายถึงโชค และความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน แสดงว่าถึงแม้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกที่โสดไม่ lucky in love แต่ lucky in game มากๆเลยทีเดียว จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานเกิดขึ้นและในช่วงปลายเดือนอาจจะมีประมาณหลังวันที่สิบเป็นต้นไปนะคะ อาจจะมีใครเข้ามา พูดคุยดามใจนะคะ จะเข้ามาจากเรื่องของงาน การติดต่องานอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้คุณนั้นมีคนเข้ามาพูดคุย แต่ความสัมพันธ์นั้นก็ยังถือว่าไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ในความรัก โฟกัสไปที่เรื่องของการงาน อ่า บางคนอาจจะไปสอบแข่งขัน บางคนอาจจะสอบชิงทุน หรือบางคนอาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงานค่อนข้างจะโดดเด่นมากๆเลยทีเดียว แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกขาดนั้นก็คือเรื่องของความรักนะคะ ให้อดทนรอไปก่อนหลังจากนี้ไม่นานจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ แน่นอนนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการรักษาเยียวยาจิตใจตัวเองไปก่อน และมุ่งมั่นโฟกัสไปในเรื่องของงาน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ขอไพ่สามใบนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นบทสรุปความรักของชาวพิจิกในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ความรักของชาวพิจิกในเรื่องอ่าในเดือนธันวาคม โดยภาพรวมแล้วนะคะ คุณยังใส่หน้ากากหมายความว่าคุณยังปิดกั้นตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คุณยังปิดกั้นตัวเองอยู่ คุณยังมองไม่เห็นว่าใครที่เป็นคู่แท้หรือใครที่ดีกับคุณกันแน่ หรือใครที่เป็นตัวจริงถึงแม้จะมีคู่แล้วก็ตามนะคะ มันเหมือนกับ มันมีความหวนรำลึกนะคะ หกเหรียญถึงคนรักเก่า อดีตรักเก่า หรือบางคนอาจจะพยายามเปลี่ยนแปลงคนรักให้เป็นเหมือนในภาพ อุดมคติ เหมือนคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงเขาทุกอย่าง แต่คุณไม่เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะคะ ตรงจุดนี้อาจจะยังทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีปัญหาอยู่ หรือบางคนอาจจะพยายาม เปลี่ยนแปลงให้คนรักเหมือนคนรักเก่า หรือเปลี่ยนแปลงให้คนรักเป็นในแบบอุดมคติที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะหรือบางคนอาจจะยังคิดถึงคนรักเก่าๆของคุณอยู่ ยังหวนรำลึกถึงรักเก่าๆของคุณอยู่ อ่า สองดาบเนี่ยบางทีก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสาร เนื่องจากการที่คุณเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงคนรักของคุณมากจนเกินไป หรือบางคนอาจจะไม่ได้สนใจคนรัก แต่สนใจความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักนะคะ ตรงจุดนี้อาจจะต้อง ใส่หน้ากากมันหมายถึงตัวคุณเองอาจจะยังไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองสักเท่าไหร่หรือมองไม่เห็นถึงความผิดพลาดในตัวคุณนะคะ ตรงนี้มันอาจจะสลับกันได้ทั้งตัวแฟนแล้วก็ตัวคนรัก ให้พยายามถอดหน้ากากปรับเปลี่ยนตัวเองบ้าง แล้วก็พยายามอย่าเปลี่ยนแปลงคนรักให้เป็นเหมือนใครรักเขาในแบบที่เขาเป็นนะคะ และระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารสักนิดนึงในเดือนนี้การสื่อสารจะเป็นปัญหาในความรักของคุณนะคะ พยายามพูดคุยกันให้ลงตัวหรือบางช่วงจังหวะที่คุยกันเราจะมีปัญหาก็ให้หลีกเลี่ยง และสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา ตรงนี้ก็จะช่วยประคับประคองความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะ ค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนธันวาคม ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นการทำนายแบบภาพรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นแล้วนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละท่านนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถที่จะทักช่องแชท inbox มาได้เลยนะคะ ชื่อช่องกับชื่อเพจชื่อเดียวกัน Vida Tarot เก้าสิบเก้า แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่อง Vida Tarot เก้าสิบเก้า ให้แม่หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ